สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่เกียร์หมา ยานเกราะเทพรัสเซียวิ่งหนีอย่างเร็วเพื่อหนีการโจมตีของโดรนยูเครน แต่สุดท้ายก็ไม่พ้นชะตาขาดถูกถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน โดยกองทัพยูเครนส่งโดรนพลีชีพโจมตีหอสื่อสารและคลังน้ำมันขนาดใหญ่ของกองทัพรัสเซียหลายแห่งใส่ไม่ยั้งไฟลุกโชติช่วงชัชวาลและเกิดเหตุไฟไหม้รุนแรงปริศนาที่สถานีรถไฟของประเทศรัสเซียไฟไหม้เสียหายวอดและโลกงงผู้นำฮังการีหนึ่งในชาติสมาชิกยุโรปและ Nato เยือนประเทศรัสเซียของเผด็จการปูตินเพื่อพบปะกับปูตินด้วยสาเหตุนี้ เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพรัสเซียผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนนะครับตามล่ายานเกราะเทพของกองทัพรัสเซียที่ระบุว่าเป็นยานเกราะเทพรุ่น 2S1 นะครับของกองทัพรัสเซียที่มารุกรานประเทศยูเครนนะครับสุดท้ายก็วิ่งหนีหางจุกตูดนะครับใส่เกียร์หมาเพื่อให้พ้นจากการตามล่าของโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนที่ตามไล่ล่าเหล่าทหารยานเกราะรัสเซียนะครับที่มาลุกรานประเทศยูเครนใส่เกียร์หมาอย่างเร็วนะครับพี่น้องแต่สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีถูกซัดตึ้มด้วยโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนนะครับจนทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏเลยนะครับพี่น้องและคาดว่าทหารรัสเซียที่เป็นพลประจำรถของยานเกราะเทพ 2S1 คันนี้นะครับดับสยองคาซากเศษเหล็กของยานเกราะเทพของพวกเขาแน่นอนแต่กระจายไปซะขนาดนั้นนะครับพี่น้องซัดตึ้มซะขนาดนั้นไฟลุกโชติช่วงชัชวาลเลยทีเดียวงานนี้คาดว่าป่าในประเทศรัสเซียนั้นได้ปุ๋ยเพิ่มเติมอีกแล้วและโรงเหล็กของชาวยูเครนได้เหล็กไปขายอีกแล้วนะครับจากการที่พุ่งอย่างแม่นยำของโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนแบบนี้ซัดตึ้มซัดตึ้มใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับส่งทหารรัสเซียไปลงนรกหรือไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองทหารรัสเซียเองที่มาลุกรานเขาก่อนซึ่งไม่ได้สุดท้ายก็กลายเป็นปุ๋ยในแดนของยูเครนหรือให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับ และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนส่งโดรนโจมตีทั้งหอสื่อสารและคลังน้ำมันขนาดใหญ่ของประเทศรัสเซียนะครับที่ตั้งอยู่ในประเทศรัสเซียในภูมิภาคคลาสโนยานะครับพี่น้องที่มีการรายงานว่ากองทัพยูเครนนั้นได้ส่งโดรนโจมตีหลายที่หลายทางด้วยกันนะครับโดยเฉพาะคลังน้ำมันของกองทัพรัสเซียที่ตั้งอยู่ในเมืองคลาสโนยาแห่งนี้นะครับเป็นเป้าหมายในการถูกถล่มโจมตี ของกองทัพยูเครนนะครับที่ส่งโดรนพลีชีพคามิคาเซ่บินมาอย่างไกลนะครับบินมาจากดินแดนของยูเครนนะครับเพื่อมาทำลายคลังน้ำมันหรือตัดการส่งกำลังบำรุงของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินนะครับที่คลังน้ำมันต่างๆในพื้นที่ของประเทศรัสเซียหลายครั้งหลายครานะครับหลายที่หลายทางถูกกำจัดถูกทำลายด้วยน้ำมือของโดรนพลีชีพราคาถูกของกองทัพยูเครนซัดตึ้มซัดตึ้มใส่แบบนี้นะครับพี่น้องทั้งวันทั้งคืนกันเลยทีเดียวนะครับไม่รู้ว่า S-300 S-400 หรือขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานเทพของกองทัพรัสเซียไม่รู้ว่าลืมเสียบปลั๊กหรือเปล่านะครับจึงทำให้โดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนมาทำลายพื้นที่คลังน้ำมันรวมถึงพื้นที่การส่งกำลังบำรุงหรือฐานทหารของกองทัพรัสเซียในพื้นที่ต่างๆในประเทศรัสเซียแบบนี้หลายครั้งหลายคราด้วยกันนะครับที่โดรนพลีชีพของยูเครนบินมาอย่างชิวๆนะพี่น้องเพื่อมาโจมตีตำแหน่งเหล่านี้นะครับสุดท้ายก็โจมตีได้จริงๆส่งผลให้คลังน้ำมันของกองทัพรัสเซียรวมถึงพื้นที่ต่างๆถูกโจมตีซัดตึ้มซัดตึ้มซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้นะครับเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกไปพุ่งจากตำแหน่งที่เป็นคลังน้ำมันของรัสเซียนะครับไหม้จากกลางคืนไม่พอไหม้มายันตอนเช้าเลยนะครับพี่น้องที่ไม่มีทีท่าว่านักดับเพลิงของรัสเซียนั้นจะดับไฟได้นะครับแล้วก็มาฉากนี้นะครับกว่าจะดับไฟได้ก็เสียน้ำมันไปหลายหมื่นลิตรหลายแสนลิตรแล้วนะครับพี่น้องจากการโจมตีที่แม่นยำของโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนแบบนี้นะพี่น้องงานนี้คาดว่าทำให้เผด็จการปูตินผู้นำรัสเซียปวดหัวอีกแล้วนะครับปวดหัวทุกวันแน่นอนถูกกองทัพยูเครนสามารถทำลายได้อย่างต่อเนื่องโดยโดรนพลีชีพราคาถูกก็สามารถทำลายน้ำมันของกองทัพรัสเซียได้จำนวนมหาศาลแบบนี้นะครับไม่สามารถนำไปเล่นงานนำไปเติมยานพาหนะในการไปลุกลามประเทศยูเครนได้ต่อไปนะครับพี่น้องซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้แต่คาดว่าน่าจะมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกแน่นอนนะครับเหตุการณ์ที่ยูเครนส่งโดรนพลีชีพมาเล่นงานคลังน้ำมันหรือส่วนอื่นๆของกองทัพรัสเซียนะครับเพื่อไม่ให้นำอาวุธหรือสบ3ที่เรียกว่าน้ำมันของกองทัพรัสเซียนี่นะครับไปเติมยานพาหนะไปลุกลามประเทศยูเครนได้อีกต่อไปนะครับอย่างน้อยก็โจมตีได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้คาดว่าทหารรัสเซียที่เฝ้าคลังน้ำมันเหล่านี้กลัวตายหมดแล้วนะครับไม่รู้ว่าโดรนของยูเครนจะมาพุ่งใส่หัวตอนไหนนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ไฟไหม้เหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่คลังน้ำมันแต่เป็นบริเวณสถานีรถไฟของประเทศรัสเซียนะครับเกิดขึ้นที่พื้นที่ของประเทศรัสเซียที่มีโกดังข้างๆบริเวณทางรถไฟแห่งนี้นะครับที่คาดว่าน่าจะเป็นโกดังอาหารของกองทัพรัสเซียนะครับพี่น้องที่กำลังจะขนส่งยุทโธปกรณ์ต่างๆไปให้ทหารรัสเซียลุกลามประเทศยูเครนนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่รู้ว่ามือดีที่ไหนมาลอบโยนก้นบุหรี่ใส่หรือลอบวางเพลิงใส่พื้นที่แห่งนี้นะครับจนทำให้ไฟไหม้ทั้งโกดังเลยนะครับตามภาพวิดีโอที่เห็นไฟลุกโชติช่วงชัชวาลควันดำทะมึนแบบนี้คาดว่าได้มีอาวุธของกองทัพรัสเซียรวมอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับพี่น้องจึงได้มีควันสีดำเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับแต่ที่แน่ก็ทำให้ข้างทางรถไฟของกองทัพรัสเซียแห่งนี้ เสียหายยับเยินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกไฟพุ่ง มองไกลๆอย่างแรงขนาดนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆคงจะร้อนน่าดูนะครับพี่น้อง งานนี้คงทำให้เผด็จการปูตินผู้นำรัสเซียปวดหัวอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ช่วยไม่ได้นะครับ ในเมื่อไปทำให้ประเทศยูเครนเขาไฟไหม้เดือดร้อนเสียหายจากขีปนาวุธของตัวเองมาวันนี้ ไฟก็ได้ไหม้บ้านตัวเองซะบ้างนะครับ จะได้รู้ซะบ้างว่าการที่ไฟไหม้บ้านคนอื่นนั้น เป็นยังไงเดือดร้อนมากมายแค่ไหนนะครับพี่น้อง แต่ก็คงไม่เดือดร้อนเท่ายูเครนนะครับที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานจากการลุกรานของเผด็จการปูตินที่ส่งทหารไปลุกรานประเทศยูเครนไปปล้นแผ่นดินยูเครนนะครับพี่น้องก็จะต้องโดนกรรมตามสนองไฟเวรไฟกรรมเล่นงานอยู่แบบนี้อยู่ร่ำไปนะครับตราบใดที่ยังไม่หยุดลุกรานประเทศยูเครนสักทีและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่โลกงงอยู่พอสมควรนะครับ เมื่อ ผู้นำฮังการีนะครับหนึ่งในชาติ Nato และชาติสหภาพยุโรปนะครับ ได้ไปเยือนรัสเซียเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่รัสเซียรุกรานยูเครนนะครับ โดยนายกรัฐมนตรีฮังการีเยือนรัสเซียครั้งแรก นับตั้งแต่สงครามรัสเซียบุกยูเครนเริ่มขึ้นนะครับ โดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมา นายวิกตอร์ เออร์บัน นายกรัฐมนตรีของฮังการี มีกำหนดพบประธานาธิบดีเผด็จการปูตินผู้นำรัสเซียที่กรุงมอสโกนะครับ ทั้งนี้นี่จะเป็นครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครนที่ปูตินและเออร์บันจะได้พบกันที่รัสเซียนะครับ โดยเออร์บันถือว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัสเซียมากกว่าผู้นำอื่นๆของประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปและ Nato นะครับ ซึ่งเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาออร์บันก็ได้เดินทางไปเยือนกรุงเคียฟของยูเครน โดยเรียกร้องให้ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครน พิจารณาหยุดยิงเพื่อเร่งยุติสงครามกับรัสเซียนะครับสำหรับฮังการีนั้น ซึ่งเป็นชาติสมาชิกของทั้งสหภาพยุโรปและ Nato ได้ปฏิเสธที่จะส่งอาวุธไปยังยูเครน และวิพากษ์วิจารณ์การคว่ำบาตรรัสเซียของสหภาพยุโรปอย่างชัดเจน แต่ก็ไม่ได้ใช้พลังอำนาจวีโต้เพื่อขัดขวางมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซีย ถึงอย่างนั้นนะครับ แม้ว่าประเทศต่างๆในยุโรปตะวันตกจะพยายามอย่างจริงจังที่จะเลิกพึ่งพาก๊าซจากรัสเซียนับตั้งแต่รัสเซียรุกรานยูเครนในปี 2022 แต่ฮังการีนั้นยังคงนำเข้าและใช้ก๊าซส่วนใหญ่จากรัสเซียนะครับ โดยเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาฮังการีได้ส่งสัญญาณว่าไม่มีแผนที่จะเลิกนำก๊าซธรรมชาติจากรัสเซีย และพยายามจะขยายความสัมพันธ์ทางการธุรกิจกับรัสเซียในพื้นที่ที่ไม่ได้รับการคว่ำบาตรนะครับแอดมินเห็นข่าวนี้ก็เลยนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันก็คอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ